ที่สมุทรปราการต้องบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบจริงๆค่ะก็คือผัวเนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อนเมียก็ไปตามผัวจะให้กลับบ้านผัวไม่พอใจมาตามฉันได้ไงต่อหน้าเพื่อนด้วยนะคะกลับมาถึงบ้านก็ทะเลาะกันฝ่ายเมียเนี่ยน้อยใจบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปนอนที่โรงแรมคนเป็นผัวไม่ยอมชักมีดออกมาขู่เมียมีการยื้อแย่งกันสุดท้ายมีดเนี่ยแทงผัวเสียชีวิตเลยค่ะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบไปยังจุดเกิดเหตุริมถนนห่างจากบ้านไปประมาณสักห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะที่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการก็ไปเจอนางแนนค่ะเป็นชาวเมียนมานั่งเฝ้าผัวก็คือนายไซชาวเมียนมาเหมือนกันนอนแน่นิ่งหายใจรวยรินอยู่มีบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณใต้คางแล้วก็หน้าอกซ้ายชายโครงซ้ายแล้วก็ที่หน้าท้องด้วยต้องบอกอาการสาหัสเลยเจ้าหน้าที่เองก็ช่วยกันปั๊มชีวิตนะคะปั๊มหัวใจเพื่อที่จะยื้อชีวิตสุดท้ายก็ไม่เป็นผลโดยนางแนนเล่าด้วยอาการตกใจค่ะว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องกันเธอเนี่ยไปตามผัวที่ร้านเหล้าให้กลับบ้านผัวไม่พอใจกลับมาก็มีปากเสียงกันตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าจะไปนอนโรงแรมทำให้ผัวเนี่ยคือโมโหไม่พอใจเหมือนกันก็เลยไปหยิบมีดออกมาขู่จะแทงตนเองก็มีการยื้อแย่งกันสุดท้ายมีดก็ไปโดนผัวจนเสียชีวิตค่ะ
ครับ อ๋อ
ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะจะไปนอนที่โรงแรมแถวเนี้ยรอให้เขาตื่นมาแล้วค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยหนูเดินออกมาแล้วทีนี้เขาก็หยิบหยิบมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ พยายามจะเอามีดอะค่ะ
แย่งมีดกัน
ใช่ค่ะหนูจะเอามีดออกจากมือเขาแล้วทีนี้อะมีดอะมัน
มัน
มันบอกว่าเขาจะแทงหนูบอกว่าอืม
มันก็เลยปาดเขา
อีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องของครอบครัวยังอยู่ที่อุดรธานีครับตำรวจเนี่ยแล้วก็พลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือนางคณิษฐาอายุ
ค่ะ
ห้าสิบสาม ปีกำลังเดินอยู่บนทางเท้าในเขตอุดรธานีครับ ถูกผัวทำร้ายร่างกายหน้าตาปูดบวมเลย ห่างจากจุดที่เธอเกิดเหตุเนี่ยนะครับ คือเขียวช้ำไปทั้งตัวปากแตกฟันหักก่อนจะนำส่งโรงพยาบาล เธอบอกว่าอยู่กับผัวคนล่าสุด ชื่อว่านายอนุพลอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นคนเก็บของเก่าขายครับ ได้สักประมาณ สอง ปีแล้วก็อาศัยหลับนอนตามที่ต่างๆ เวลาผัวไปกินเหล้าเข้าปาก ก็จะมีอารมณ์หึงหวง
ค่ะ อืม
คิดว่าเธอนอกใจ
อ้าว
ทำร้ายร่างกาย ชกหน้า ใช้ไม้ฟาด หนักสุดก็คือทำแบบทำร้ายร่างกายถึงครั้งนี้แหละครับ เธอก็บอกว่า
ค่ะ
เธอสวยขนาดไหนทำไมถึงต้องมาหึงขนาดเนี้ย แล้วทุกครั้งนะ ผัวไปกินเหล้าเมามา ก็จะก่อเหตุแบบนี้ เธอต้องหนีออกมาขอความช่วยเหลือกับพลเมืองดีกับตำรวจแบบนี้ครับ
อืมพอหนีออกมาได้นะคะเธอก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลต้องบอกว่าอาการสาหัสเลยค่ะแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนตัวผัวผู้สื่อข่าวของเราพยายามขับรถตามหาตามจุดต่างๆทั้งใต้สะพานที่ถูกระบุว่าเป็นที่พักอาศัยแต่ก็ยังไม่เจอตัวตำรวจบอกว่าต้องรออาการของผู้เสียหายดีขึ้นก่อนนะคะถึงจะเข้าไปสอบปากคำเพื่อที่จะติดตามหาผัวรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะเพราะตอนนี้คนเจ็บยังเจ็บอยู่รายละเอียดก็ยังได้ไม่มากต้องรอให้เธออาการดีขึ้นถึงจะทราบข้อมูลเบาะแสต่างๆของผัวค่ะ
ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ